ตั้งแต่หัวจรดเท้าบ้านนอกบ้านนอก
หัดมีวุฒิภาวะกันบ้างสิคะ พวกคุณก็โตจนสุนัขเลียก้นไม่ถึงแล้ว
ฉันขอตบสั่งสอนแกก่อน แล้วแกค่อยไป
น้องดาววีคิดสมาย
เอกสารครบไหมนะ แต่ถึงไม่ครบก็ไม่เป็นไร เพราะยังไงฉันก็ได้งานอยู่ดี เฮ้ย วาสนาเรานี่ดีจริงๆ เกิดมามีเส้นสายเยอะ มีเพื่อนเป็นผู้จัดการ
โอ๊ย
ลุง
โอ๊ย
ว้าย ลุงเป็นอะไรของลุงเนี่ย
หนู อาการโรคประจำตัวของลุงน่าจะกำเริบอะ ช่วยลุงด้วยนะ
ฮะ ให้ฉันช่วยเนี่ยนะ ไม่เอาอ่ะ ขืนฉันช่วย แล้วลุงเป็นอะไรขามือฉันขึ้นมา ฉันก็ซวยสิ ไปดีกว่า
เดี๋ยวหนู เดี๋ยว ช่วยลุงเถอะนะ ถือว่าทำบุญช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
ไม่ บอกว่าไม่ไง อย่ามาขอร้องอ้อนวอนฉันนะ ฉันรีบ
แต่ลุงไม่ไหวจริงๆนะหนู ถ้าหนูไม่ช่วยลุงตอนนี้ ลุงแย่แน่
แย่ก็เรื่องของลุงสิ ไม่เกี่ยวกับฉันสักหน่อย
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวช่วยลุงก่อน
จ้ะแม่ แม่ไม่ต้องเครียดนะ เดี๋ยวหนูจะหาเงินมาใช้หนี้ให้แม่เอง ยังไงบ้านเราก็ต้องหมดหนี้แน่นอน แค่นี้ก่อนนะจ๊ะแม่ จ้า โอ๊ยลุงเป็นอะไรไหมคะ
นี่โรคประจำตัวลุงกำเริบอะหนู
โรคประจำตัวแล้วหนูช่วยอะไรลุงได้บ้างเฮ้ยเดี๋ยวหนูโทรเรียกรถพยาบาลให้ค่ะ ลุงทำใจดีๆไว้นะคะ ฮัลโหลค่ะ พอดีว่ามีคนป่วยอยู่หน้าทางเข้าบริษัท LKT รีบมาด่วนเลยนะคะ ค่ะ ลุง หนูเรียกรถพยาบาลให้แล้วนะคะ
ขอบใจนะหนู
เดี๋ยวไปทางตรงนู้นดีกว่าค่ะ ค่อยๆค่ะ
โอ้ย หนูไปเถอะเรียกรถพยาบาลให้ลุงแล้ว ลุงรออยู่ตรงนี้แหละ
ไม่เป็นไรค่ะลุงเดี๋ยวหนูรอเป็นเพื่อนตรงนี้แหละ
หนูไม่มีธุระเหรอ
มีค่ะ แต่ชีวิตลุงสำคัญกว่า หนูต้องช่วยลุงก่อน เรื่องงานเอาไว้ที่หลังค่ะ หนูยังพอมีเวลาอยู่
ขอบใจมากนะหนู
อ้าวโยกทำไมเพิ่งมา
ขอโทษนะบีมที่ฉันมาช้า พอดีเมื่อกี้ฉันเจอตาลุงคนกวาดถนนมาร้องขอความช่วยเหลือ เฮ้ย ฉันละหงุดหงิดจริงๆ จะอยู่ถึงวันพรุ่งนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ยังจะมาเป็นภาระฉันอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แกจะมากี่โมง แกก็ได้เป็นเลขาอยู่ดีนั่นแหละ
ขอบใจมากนะบีม นี่ฉันมีสินน้ำใจให้เธอด้วย อ่ะ
2,000ฉันอุตส่าห์ทำให้เธอได้ตำแหน่งเลขา ให้ฉันแค่2,000เนี่ยนะ
ตอนนี้ฉันยังไม่ค่อยมี เดี๋ยวถ้าฉันได้เป็นเลขาท่านประธานเมื่อไหร่ ฉันจะให้เธอมากกว่านี้10 เท่าไปเลยบีม อ่ะ เอาไป
ก็ได้ก็ได้ อย่าลืมที่พูดนะ
ว่าแต่จะไม่มีใครรู้เรื่องนี้ใช่ไหม ท่านประธานจะจับไม่ได้ใช่หรือเปล่า
โอ้ยท่านประธานเขาไม่มาสนใจเรื่องเล็กๆพวกนี้หรอก ชีวิตเขาน่ะอยู่สุขสบาย วันๆไม่ต้องทำอะไร จะบอกให้นะ เขารวยแบบใช้เงิน10 ชาติก็ไม่หมด
อุ้ยจริงเหรอ น่าอิจฉาคนรวยๆแบบนี้อะแก คงจะมีความสุขน่าดูเลยเนาะ
ฉันว่าก็น่าอิจฉานะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความสุข ฉันว่าเขาไม่น่ามี
เอ้า ทำไมอะมีเงินก็ต้องมีความสุขสิ
ก็เขาน่ะ ตัวคนเดียวภรรยาก็เสีย ลูกหลานก็ไม่มี ต่อให้มีเงินเป็นร้อยล้าน เขาก็ใช้เงินไม่มีความสุขหรอก
หูย งั้นแบบนี้ฉันก็มีโอกาสเป็นคุณนายของบริษัทนี้นะสิบีม
แหม่โยก เขารุ่นพ่อเราแล้ว แกจะเอาเหรอ
อันนี้ก็ไม่รู้ ฉันขอดูอีกที
ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าที่สมัครตำแหน่งเลขาอยู่ตรงไหนเหรอคะ พอดีฉันจะมาสมัครนะคะ
ไม่มี
เอ้า จะไม่มีได้ยังไงคะ ก็ฉันยื่นเอกสารมาล่วงหน้าแล้ว
ไม่มีก็คือไม่มีไง ตอนนี้ฉันได้คนทำตำแหน่งนี้แล้ว
ได้ไงคะ
เธอมาช้าเองช่วยไม่ได้นะ
แต่ว่าฉันมาช้าแค่ไม่กี่นาทีเองนะคะ เพราะฉันไปช่วย
ไม่ต้องอธิบาย ช้าก็คือช้า ฉันเป็นผู้จัดการที่นี่ ฉันมีสิทธิ์ตัดสิทธิ์เธอ แต่เอาจริงๆนะ ต่อให้เธอมาทันเวลา เธอก็แพ้เพื่อนฉันอยู่ดี
คุณเอาอะไรมาตัดสินคะ คุณยังไม่ได้สัมภาษณ์ฉันเลย
เอาอะไรมาตัดสินงั้นเหรอ ก็สภาพเธอไง ดูสิ ตั้งแต่หัวจะหลดเท้ามันนอกมันนอก เทียบฉันไม่ติดแม้แต่ปลายเล็บ
โยกแกก็พูดตรงเกิน
ฉันว่าตำแหน่งที่เหมาะกับเธอคงไม่ใช่เลขาหรอก แต่น่าจะเป็น ตำแหน่งแม่บ้านมากกว่า บีม มีตำแหน่งว่างให้แม่สาวน้อยคนนี้ไหมจ๊ะ
ก็มีนะโยกแต่ เขาจะทำไหวหรอ พวกขัดส้วมขัดห้องน้ำอะไรแบบนี้อ่ะ
มันทำไหวอยู่แล้วละบีม ดูมือมันสิด้านขนาดนั้น ใช่ไหมเธอ
พวกคุณคะ เราก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน ทำไมต้องมาพูดจาแบบนี้ใส่กันด้วยล่ะคะ
ก็ฉันเห็นหน้าเธอแล้วไม่ถูกชะตา มีปัญหาอะไรไหม
แล้วยังไงคะ ไม่ถูกชะตา แล้วมาทำแบบนี้ได้เหรอ หัดมีวุฒิภาวะกันบ้างสิคะ พวกคุณก็โตจนสุนัขเลียก้นไม่ถึงแล้ว อย่าให้ฉันต้องสอนเลยค่ะ มันน่าอาย
นี่แกว่าพวกฉันเหรอ
ฉันไม่ได้ว่าค่ะ ฉันแค่พูดเตือนสติ ถ้าพวกคุณจะไม่รับฉันก็ไม่เป็นไร ฉันขอตัวนะคะ
บีม แกจะปล่อยมันไปแบบนี้เหรอ ทำอะไรหน่อยสิ
มาว่าฉันแบบนี้แล้วจะหนีฉันไปง่ายๆเหรอ ฉันไม่ยอมหรอกนะ ฉันขอตบสั่งสอนแกก่อน แล้วแกค่อยไป
หยุดนะ ห้ามทำอะไรหนูคนนี้ แล้วหนูคนนี้ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแหละ
ลูกเป็นใคร แล้วเข้ามาในบริษัทนี้ได้ยังไง
บีม ตาลุงคนนี้แหละที่ฉันบอก แหมลุงยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ คิดว่าจะไม่รอดซะแล้ว
ทำไมจะรอดไม่ได้ ในเมื่อที่เธอเห็นมันเป็นแค่การแสดง
พูดอะไรของลุงเนี่ย แก่แล้วสติฟั่นเฟือนเหรอ เป็นอะไรบีม ทำไมตกใจขนาดนั้น ไปเลยนะลุง ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ นี่เป็นคำสั่งของเลขาคนใหม่
โยกทำไมพูดแบบนี้ล่ะแกอย่าพูดแบบนี้เลย
ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ กะอีแค่ลุงกวาดถนนคนเดียว
แต่เขาไม่ใช่คนกวาดถนน
ถ้าเขาไม่ใช่คนกวาดถนน แล้วเขาจะเป็นใครล่ะ
ก็เป็นประธานบริษัทดี คนที่เธอจะมาเป็นเลขาไง
ท่านประธาน บีม
ท่านประธานทำไมแต่งตัวแบบนี้ล่ะคะ
ทำไมน่ะเหรอ จุ๋ม วันนี้ผมมีเงิน มีทอง มีบริษัท มีครบทุกอย่างแล้ว แต่ก็ยังไม่มีความสุข ถ้าเรามีทายาทสืบตระกูลสักคน ก็ดีสินะ เชิญ
ขออนุญาตค่ะท่านประธาน
อ้าวมีอะไรคุณบีม
บีมเอาเอกสารมาให้ค่ะ ท่านประธานอย่าลืมนะคะว่าวันนี้จะมีคนมาสมัครตำแหน่งเลขา เขาจะมาเป็นเลขาคนใหม่ที่จะมาดูแลท่านประธานค่ะ
ขอบคุณมากคุณบีม
ค่ะ บีมรีบเอาเรื่องมาบอกท่านประธานเลยนะคะ ขอบคุณค่ะท่านประธาน บีมขอตัวนะคะ
คนใกล้ตัวก็เห็นแก่เงิน จะทำยังไงดี อ๋อ รู้แล้ว
บีมฉันซวยแล้วเล่นของสูง
แกไม่ได้ซวยคนเดียว ฉันเนี่ยซวยด้วย
คุณบีม ผมขอไปรับผู้หญิงคนนี้เป็นเลขาของผมนะ เพราะเขาใจดำเกินไป คนอะไร อยากจะได้ทั้งคำพูดและการกระทำฉันเข้าใจนะ ว่าสามัญสำนึกมันสอนกันไม่ได้ แต่เธอก็ควรจะมีมัน จำเอาไว้ด้วย
แต่ท่านประธานคะ เรื่องแค่นี้ไม่เห็นจะต้องปฏิเสธเพื่อนหนูเลยนี่คะ คนเรามีผิดพลาดกันได้
นี่คุณบีม หรือคุณจะลาออกแล้วให้เพื่อนคุณมาทำแทน
ไม่ค่ะไม่ค่ะ ไม่ลาออกค่ะ ปฏิเสธเพื่อนหนูก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ยายบีม มองอะไร ถ้าฉันไม่ได้เป็น เธอก็ไม่ได้เป็นหรอก
ใช่ ฉันไม่รับแม่หนูคนนี้เป็นเลขา แต่ฉัน จะรับเขามาเป็นลูกบุญธรรมของฉัน เป็นทายาทของบริษัท LKT ฉันจะยกทรัพย์สินทั้งหมดให้เขา รวมถึงบริษัทนี้ด้วย ยินดีด้วยนะลูก
มันจะดีเหรอคะลุง หนูว่ามันเยอะเกินไป หนูรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ หนูขอแค่มีงานทำก็พอแล้ว
ไม่เยอะไปหรอกลูก คนดีๆอย่างหนู สมควรได้รับสิ่งตอบแทนนะถูกแล้ว อย่าปฏิเสธลุงเลยหนู
ค่ะลุง หนูขอบคุณลุงมากเลยนะคะ
บีมมันได้เป็นถึงทายาทท่านประธานเลยอะรวยกว่าเราเป็นร้อยเท่าเลยนะ
โอ๊ย รู้แล้วไม่ต้องย้ำ รู้ว่าเขามีเมียอยู่แล้ว ยังจะมาอ่อนไปเกิดใหม่ซะไป
บีม
จับได้ว่ามีเมียน้อย แล้วมาทำขึ้นเสียงเหรอ เอาบัตรมา
แล้วพี่จะใช้อะไร
ไม่รู้ รหัสเดิมหรือเปล่า
120ฉันขอนะ
จับได้คาหนังคาเขาพร้อมเมียน้อยขนาดนี้ จะแก้ตัวอะไร เปล่านะ ปากแข็งนักเหรอ
Lovely Family TV
บีม แม่
อ้าวเดียว
พี่เดียว
ถังขยะก็อยู่แค่นี้ ทำไมไม่ทิ้งให้ลงถัง
ไม่รู้ ชอบทำให้อารมณ์เสีย
โยนเกลื่อนแบบนี้ ใครจะกวาด
ไม่รู้
ถ้าแกทนเห็นไม่ได้ก็เอาไม้กวาดมากวาดสิ
ได้ เดี๋ยวผมกวาดเอง บีม วันนี้มีอะไรกิน พี่ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ไม่รู้
บีม พี่มาเหนื่อยๆ ไม่คิดจะหาข้าวให้พี่กินเลยเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไปดูในครัวโน่น ชอบให้อารมณ์เสีย เออ ฝากด้วยฝากด้วย หลุยส์วิตตองก็ได้นะ ฝากหิ้วมาด้วย เออ จ่ายอยู่แล้วนะ เออ แค่นี้นะ เอ๊ะ โทรศัพท์พี่เดี่ยว ไม่เสร็จใครอะ ผู้หญิง พี่เดี่ยว ชื่อลิซ่าด้วย พรุ่งนี้ว่างไหม เจอกันที่หน้าบริษัท เอารถลิซ่าไปก็ได้ หน้าไม่อาย รู้ว่าเขามีเมียอยู่แล้ว ยังจะมาเอา ไปเกิดใหม่ซะไป
บีม ทำอะไรอ่ะ นี่มันโทรศัพท์พี่นี่ บีม
ทำไม จับได้ว่ามีเมียน้อย แล้วมาทำขึ้นเสียงเหรอ
คุณลิซ่า เขาเป็นลูกค้าของพี่
บีมจะไปรู้เหรอ เห็นส่งข้อความมาแบบนี้
ขอโทษด้วยนะครับคุณลิซ่า ไม่เป็นไรครับ ผมเข้าใจครับ สวัสดีครับ ลูกค้ายกเลิกออเดอร์เราทั้งหมด มันเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าคุณพิมพ์ข้อความไปด่าเขา
ใช่ครับ ผมขอโทษครับท่าน
คุณเดียว ผมรู้จักนิสัยคุณดี ทำไมคุณทำแบบนี้
แฟนผมเข้าใจผิด คิดว่าคุณลิซ่า เป็นกิ๊กผมครับ เขาก็เลยพิมพ์ข้อความไปด่าคุณลิซ่าครับ
ช่างมัน วันนี้คุณไปพบลูกค้ากับผม เขาเป็นลูกค้า VIP คุณต้องแก้ตัว โดยการปิดงานนี้ให้ได้นะ
ครับท่าน ผมจะปิดงานนี้ให้ได้เลยครับ
ดีมาก
บีม
ค่ะแม่
เมื่อไหร่เดี๋ยวมันจะลงมาเนี่ย
เดี๋ยวก็ลงมามั้งคะแม่ใกล้พักเที่ยงแล้ว
แม่หิวข้าวแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวแม่อยู่นี่ลูก
บีม แม่
พี่เดียว ขอตังค์หน่อย จะพาแม่ไปกินข้าว
เดี๋ยวผมไปรอที่รถนะ
ครับท่าน บีม นี่มันที่ทำงานนะ ไม่รู้เหรอ ว่าเขาไม่ให้คนนอกเข้า
ไม่รู้ จะรู้ได้ยังไงบีมไม่ได้ทำงานอยู่ที่นี่
แล้วเงินรายเดือนของครอบครัวล่ะ
หมดแล้ว เอาเงินมาเร็วๆ
พี่มีอยู่แค่120
โอ้ย120มันจะไปพอยาไส้อะไร
ก็ผมมีแค่นี้นี่ครับ
ไม่ได้ดังใจ
เอาบัตรมา
บีม
รหัสเดิมหรือเปล่า
เอาบัตรไป แล้วพี่จะใช้อะไร
ไม่รู้รหัสเดิมหรือเปล่า
ใช่
บีมไปเถอะ120ฉันขอนะ ไปบีม
ค่ะแม่
ครับ ได้เลยครับ เดี๋ยวผมแวะรับ แล้วเราไปกินข้าวกันที่ LKT Restaurant นะครับ ครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
แม่ว่ามันแปลกๆนะบีม
นั่นน่ะสิคะคุณแม่ แบบนี้เราจะทำยังไงกันดีคะ
แบบนี้มันต้อง
นี่ครับ สวยไหมครับ
สวยมากค่ะ ถูกใจออมสุดๆเลย
คุณออมชอบผมก็ดีใจครับ
คุณเดี่ยวคะ
ครับ
ขยับมาใกล้ๆออมก็ได้นะคะ
อ๋อ ครับ
อยู่นี่นี่เอง
บีม แม่
พี่เดี่ยว จับได้คาหนังคาเขาพร้อมเมียน้อยขนาดนี้ จะแก้ตัวอะไร
เปล่านะ เราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกัน
บีมอย่าไปเชื่อหนังหน้ามัน
ค่ะ ไม่ได้เป็นอะไรกันหรอ ปากแข็งนักหรอ
อย่า
คุณออม คุณออมครับ
คุณแม่
เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น
ขอโทษครับท่าน ขอโทษครับคุณออม
ฉันจะไม่เซ็นสัญญา กับบริษัทพวกคุณเด็ดขาด
คุณออมครับ คุณเดี่ยว ผมจำเป็นต้องไล่คุณออก
แม่ พี่เดี่ยวโดนไล่ออก
เรื่องแค่นี้เอง
ครับท่าน ผมเข้าใจครับ
พี่เดียว บีมไม่รู้จริงๆ
ไม่รู้ ไม่รู้
เป็นบ้าอะไรเดียว
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้
พี่เดียว
ไม่รู้อะไรสักเรื่อง
พี่เดียว พี่เดียวจะไปไหน
ไปไหนก็ได้ ให้มันไกลจากชีวิตพวกเธอ
พี่เดียว พี่เดียว แม่ทำไงดี พี่เดียวบอกเลิกหนู
แม่ไม่รู้จะทำยังไงลูก
พี่เดียว
เดียวแม่ขอโทษ